สวัสดีครับวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับช่องภีม Sport Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนะครับ ผมมารีวิวกระปุกออมสินใน อี พี สอง นะครับ นี่ใครเปิดไฟไม่รู้ <laughs> ช่าง
เองพิมพ์ พิมพ์
อาจจะมีเสียงพี่ผมหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ผมอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย อันนี้มันมีอยู่แค่กระปุกออมสินอยู่แค่อันเดียวนี่ผมโชว์เหรียญขึ้นมาเลยเนี่ย ผมไม่ เอสวยจังเลยไม่เห็นอะไรเลย
พิมพ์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 อย่าอย่าอย่า
โอ้
พิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมัน
เดี๋ยวพี่ทำให้โอ้ยมันขาดเลยเนี่ย
โอ้ยก่อนเอามาเอามาก่อน อันนี้
มันขาดเลยพิมพ์
นี่ไง นี่ครับ นี่เหรียญขอดูก่อน นี่มันกี่บาท อันนี้แค่ห้าบาทเองทุกคนโอ้โห นี่ก็อาจจะไม่เห็นครับทุกคนครับ
ได้พี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่างนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง ภีม Sport Channel โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย โอ้ย สวัสดีครับทุกคน